โอเคมาเริ่มเล่นเกมกันแล้วนะคะ เฮ้ยวันนี้เราจะปล่อยซอมบี้เธอรู้ไหม เราจะทำให้โรงเรียนนี้กลับกลายเป็นซอมบี้ทั้งหมดหนึ่งวัน เดี๋ยวเราวับไปที่โรงเรียนกันเลยดีกว่านะคะทุกคน แล้วก็จะเจอเพื่อนนะคะแต่เราจะทำให้เพื่อน ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกนะคะ เราจะทำให้เพื่อนไปไปโรงเรียนเลยเดินไปเลยไม่ต้องมองนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปจัดการที่โรงเรียนนี้กับกลายเป็นซอมบี้ทั้งหมดเลยค่ะโอเค โอ้ย วันนี้ โรงเรียนเปิดเทอมอีกรอบเย้ นี่พวกเธอเราจำชื่อพวกเธอไม่ได้แล้วนะวันนี้เปิด เทอม เปิดเทอมเปิดเทอมคำคำที่ครั้งที่สอง โอเคเดี๋ยวเราจะ ไป ทำให้ซอมบี้นะคะเราจะให้ซอมบี้ไปทำร้ายทุกคนในโรงเรียนทั้งคุณครูทั้งเด็กเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอวางกระเป๋าก่อนเพื่อให้ซอมบี้ ได้เห็นนะคะ เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ซอมบี้ยังไม่ได้เห็นเรานะคะ ให้มันเห็นนี่ สวัสดีซอมบี้ สรุป ซอมบี้ไม่รู้เลย สงสัยจะมีอีกซอมบี้อีกหลายตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันจะเห็นแล้วมันจะเห็นแล้วนั่นไง เคทำเลยทำเลยทำเลย เอ้ยช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วยเออไม่ต้องช่วยก็ได้เพราะเราอยากเป็นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะไปจัดการพวกนั้นให้รู้สึกกลายเป็นซอมบี้ เดี๋ยวเราจะไปหาคนช่วยเราให้กลับกลายมาเป็นคนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราอ่ะก็ ผิดเหมือนกันที่จะทำให้โรงเรียนนี้เป็นซอมบี้นะคะ เฮ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ข้างๆฉันว้ายซอมบี้ช่วยฉันด้วยซอมบี้ โซ ไอ้ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย เออยังไงซอมบี้ก็ได้มาแล้วสามตัว <laughs> เดี๋ยวเราจะเอ้ยคนนี้ยืนทำอะไรอ่ะ เอ้ยซอมบี้เห็นเธอเห็นไหมซอมบี้อ่ะเป็นน่ากลัวมากเลยแล้วว่าหนีเธอ ได้เวลาของพวกเธอแล้วแหละ ซอมบี้ ซอมบี้สี่ตัวแล้ว งั้นตัวที่ห้าก็คงจะเป็นข้างหน้า เอาเราลืมกระเป๋าค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ เออไปไม่ทันเหรอไปไปไม่ทัน คุณไปคุณไปลงเออคุณไปห้องไม่ทันแล้วทำไมคุณตัวสูงมากเลย คุณยืนบนกระเป๋า เฮ้ยเธอเอ้ยคนนี้ทำไมกินไม่ได้เนี่ย เฮ้ยคุณครูดีกว่าคุณครู สวัสดีพวกผอพวก โอ้โหโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กจะพังไหมเนี่ยเอาคุณครู นี่แน่คุณครู ตอนนี้นะคะก็ลืมแล้วว่ากี่ตัวนะคะ ตัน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  เดี๋ยวพวกเราตามคุณครูคนนี้ไปแล้วพวกเธอที่ฉันจัดการพวกเธอแล้วพวกเธอไปจัดการใครบ้างไหม เฮ้ยเฮ้ยคนนี้คนนี้ มีแต่ฉันเนี่ยจัดการคนเดียว เฮ้ย โอ้ย ซอมบี้เราจะให้ทุกคนกลายเป็นซอมบี้หมดเลยนะคะแล้วเราก็จะทำร้ายคนที่เป็นซอมบี้ด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาคนช่วยก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าตำรวจจะยิงหรือเปล่านะถ้าเขาเห็นก็ไม่เป็นไรนะคะ คันขา เอ้ยคุณครูนั่งทำอะไรอ่ะ ตายเธอตายตายตาย ไป เอ้ยเอ้ยมีคนเห็นมีคนเห็นอ่ะไม่เห็นไม่เห็นไปครูไปจัดการพวกนั้นเลย อ้าวคนนี้เห็นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เออ มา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  งอมอืมอร่อย อืม คันมาก เอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่รู้ว่าข้างในนี้มีตำรวจหรือเปล่า ไม่มีตำรวจแต่มีอ้าว เจ้าหญิงอ๋อเราให้เขาช่วยดิเราให้เขาช่วย เอ้ยนี่ ขอให้เธอกลับกลายเป็นคนเหมือนเดิมเถอะซอมบี้อย่าให้เธอเป็นซอมบี้อีกตลอดไป เพราะว่าฉันอยากทำให้โลกนี้ไม่มีใครเป็นซอมบี้ ฮะ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ อ๋อขอบใจมากนะ ขอบใจมากนะเธอแต่ขอบใจมาก ไม่เป็นไร เฮ้ยได้เวลาเรียนของเราแล้วแต่เราต้องไปซื้อชุดก่อนนะเพราะเรายังไม่ได้ซื้อชุดเรียนเลยเรายังไม่ได้มีชุดเรียนเลย เอ้า อ่าแม่ค้าอยู่นู่นนะคะไม่รู้ว่ารถจะไปทางไหน ไปเลยไปเลยไปเกือบโดนซะแล้วที่จริงรถอะต้องจอดให้คนเดินแต่คนอะต้อง จอดให้รถ ขับรถ รถขับอะไรก็ได้ <laughs> อ๋อขอบคุณมากค่ะ นี่ อู้ น่ารัก แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บกระเป๋าของเราที่ตกไว้ เดี๋ยวรถไฟอ่ะเบียดรถไฟ สวัสดีเจ้าหญิง สวัสดี เมื่อกี้ฉันเห็นเธอเป็นซอมบี้ด้วยอ่ะ ถามจริง โอเค เอาคุณครูยังเป็นซอมบี้อยู่เลย โอ้ย ฉันต้องไปเอากระเป๋าที่ที่มีซอมบี้เยอะๆอ่ะ นั่นกระเป๋าฉันอยู่นู่นนะ ว้าย อะไรเนี่ย นี่ วันนี้เธอมาสายจังนะแล้วไหนกระเป๋าอ่ะ เออกระเป๋าอยู่นู่นน่ะ นี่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 ไม่ไกลสุดเท่าไหร่ นี่อยู่นี่หาเจอแล้ว ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ถ้าจะไปกินใครก็กินนะ แต่อย่ากินฉันก็พอเดี๋ยว ฉันเสียเวลาไปให้แม่ค้าช่วยอีก <laughs> เออได้เวลาเรียนของเราแล้วเปล่า เดี๋ยวห้องเราจะไม่มีใครเลยนะคะทุกคน ไม่รู้เกิดจากอะไร ว้ายเธอ เราจะช่วยทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราเอากระเป๋าไปวางในห้องก่อนนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าคนตกอีกด้วย ที่กระเป๋าเราแท้ๆนะคะ เอ้ยเอ้ยเราต้องรีบ เราต้องรีบ ก่อน คุณไปทำยังไงให้มันอันนี้ อ๋อ ห้องเรามีคนอยู่ คุณไปทำยังไงให้ ซอมบี้กัดกินคุณได้ นี่พวกเธอ ฉันมีอะไรจะมาบอกนะว่า ฉันเห็นซอมบี้อ่ะ คุณครูคะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องเรียนค่ะ นั่นมันเกี่ยวกับเรื่องซอมบี้ค่ะ เราเรียนอยู่นะ อ๋อ ฉันลืม ฉันขอโทษเลยนะ นี่ ฉันเขียนไม่ได้อ่ะ กระดานน่ะ ทำไมอ่ะ ก็มัน มันเขียนไม่เห็นนี่นะ ไม่เห็น แล้วคนเขาหายไปไหนกันหมดละ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เอ้ย ว้าย เอานึกว่าเธอเป็นซอมบี้ แต่เธอนำซอมบี้มาเหรอ เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยอะ มันอยู่ข้างๆฉันน่ะ เหมือนมันอยู่ข้างๆผมด้วยอะครับ ใช่ ฉันว่ามัน โอ้ย ว้าย อะไรไหนกัน โอ้ คุณครู ทำไมต้องตามฉันคนเดียวด้วยเนี่ย <laughs> คนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ เฮ้ย อุตส่าห์ซื้อชุดมาจะสวยเลย จะทำให้มันพังแบบไม่ได้นะ เดี๋ยวเราขี่จักรยานหนีดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทหารไปช่วยไหมอ่ะ เราจะจัดการซอมบี้โดย เราจะจัดการซอมบี้โดย โอม มาลึกกึกกึยเพียง นี่ไง เราจัดการซอมบี้ไม่พอนะ เราไม่รู้ว่าเราจะจัดการมนุษย์ ได้ด้วยเปล่า เพราะว่ามัน มัน มันอันเนี้ย มันใหญ่ มันเหมือนระเบิดนะคะทุกคน ตันตันตัน ไหน ไม่เห็นมีเลย <laughs> เฮ้ย แปลกนะ พอถือแล้วไม่มี พอไม่ถือแล้วก็มี ไหนอะ ไหนอะ เออว่า นั่นไง เธอทำร้ายเพื่อนฉัน เราจะโดนหรือเปล่า เดี๋ยวเราวางดีกว่า เดี๋ยวเราไปเอาอันนี้ อันนี้ใช้อะไรไม่ได้อะ ไม้กวาดใช้อะไรไม่ได้ แค่บินได้เฉยๆ เดี๋ยวเราจะ ให้ตำรวจไปช่วย แต่เราจะให้ไปเอา เดินไปเดินมา เฮ้ย ซอมบี้ นี่เราก็ เป็นแบบเราก็เหมือนคนไม่ดีนะทำให้ทุกคนกลับกลายเป็นซอมบี้ทั้งหมดในโรงเรียนนี้ เออไอ้ทำไมตีไม่โดดอ่ะโอ๊ยเราไปเถอะดีกว่าแล้วว่าเราไปเถอะเดี๋ยวเราไปขึ้นไปเรียนข้างบนดีกว่านะคะ นี่ไปบันไดไปบันได ขึ้นไปบันได ใช่ห้องเราอยู่อะไรก็ไม่รู้ก็แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเราจำห้องตัวเองไม่ได้ ใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยว อ้าเราขอเขียน A B C หน่อยได้ไหมคุณครูอ่ะเขียนกระดานไม่เป็นงั้นเดี๋ยวเราเขียนให้ดีกว่า A B C ให้คนเขามาแล้วเขามาอ่านกันจะได้ว่าอุ้ยเด็กคนนี้เก่งมากเลยเขียน A B C เป็นแล้วว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลานะ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อน ออกติดติดติดหัวชนหัวชน ไม่มี <laughs> ไม่ได้ เราเรายังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ ใช่แสดงว่านี่ห้องเรา สวัสดีเธอมาห้องเราได้ไงอ่ะห้องเธออยู่ชั้นบนไม่ใช่เหรอห้องเธออยู่ชั้นบนไปสิไป <laughs> ไปห้องเราอยู่ชั้นนี้ห้องนี้เลย ไปเดี๋ยวเรานั่งก่อนนะคะเรานั่งแล้วค่ะ เอ้ยได้เวลาแล้วทำไมพวกเธอถึงต้องวิ่งผ่านห้องฉันด้วยเนี่ย นี่คุณครูยังไม่มาเลยอ่ะเฮ้ยหรือว่าคุณครูกลายเป็นซอมบี้เดี๋ยวฉันมานะชมพูโอเคก็ได้ เอา แล้วครูล่ะเธอ เอาห้องอื่นนี่นะห้องอื่นเขาจะรู้ไหมเดี๋ยวเราแอบส่องคำว่าเฮ้ย ครู ครูห้องไหนไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นห้องเราหรือเปล่า เดี๋ยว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  เฮ้ยมีคนเป็นเยอะเลยอ่ะซอมบี้ตอนเนี้ยเป็นเพราะเราคนเดียวนะคะที่ทำให้ทุกคนกลับกลายเป็นซอมบี้หมด เราคิดว่า กว่าทุกคนจะหายเป็น เราต้องมีพวกอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขา กลับกลายเป็นคนได้เหมือนเดิม เราเห็นเราไม่เห็นนะแต่เราได้ยินนี่ไงเราได้ยินเสียงเดี๋ยวเราลงไปดีกว่ามันคงไม่รู้หรอก ชั้นนี้ชั้นแรกชั้นที่หนึ่งคงไม่มีใครอ่ะหวายมีสิไม่ใช่ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองชั้นเราเอง โอ้โหเล่นจนปวดไหล่ เอาเธอยังมานั่งเรียนคนเดียวอีกเธอไม่กลัวซอมบี้หรือเปล่า นี่ห้องข้างๆเรานะคะ และนี่ห้องเราเอง เอ้า ไปไม่รอเลย นี่เธอจะมีอะไรจะมาบอกอะอะไรอีกอะ ซอมบี้อะครูไม่มาแล้วเพราะครูเป็นซอมบี้ เอ้าคุณครูเรากลายเป็นซอมบี้ใช่ เธอเขียนใครเขียน เอ บี ซี อะเราเอง เดี๋ยวเราอ่านนะเดี๋ยวเราเป็นครูให้เอง ไปเดี๋ยวเราเป็นครูให้เองเอาเด็กๆทุกคน เอ บี ซี พูดสิ เอ บี ซี ตอนนี้เราก็เห็นไม่ตอนนี้เราไม่เห็น A เราเห็น บี ซี แล้ว โอเค ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราไปดูครูให้นะครูกลายเป็นซอมบี้แล้วอะ ครูโดนกินแล้วไม่รู้ใครวะอ่ะลืม คิดว่าเธอเป็นซอม ซอมบี้เอ้านี่ครูเหรอคะไปครูครูทำไมครูวิ่งแปลกๆอ่ะเอ้าครูลอยได้คุณครูลอยได้ เอาแล้วเราอะไป วิ่งมาอ่าอ่ะขอโทษค่ะนึกว่าครูกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว แล้วใครมาเขียน A B C แทรกฉันเนี่ยนึกว่าฉันกลายเป็นซอมบี้เอา นี่อะไร เธอมีแต่ปากนะปากเธอเป็นสีแดงแล้วเธอพูดอะไรเนี่ย ฉันหิวอ่ะฉันหิว ไป เอาล่ะเด็กๆนักเรียนทุกคน ไปตามครูมา ไม่ค่ะคุณครูต้องตามหนูมาค่ะเอาชมพู ไม่เป็นไรฉันว่าฉันหิวอ่ะฉันไปกินอาหารก่อนดีกว่า หวังว่าคุณครูคงอยู่เดี๋ยวเรา อีกรอบ ก็ไม่ <laughs> นะ เดี๋ยวเราจะ เอย อ๋อ โอเคทุกคนบ๊ายบาย เอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ โอเคบ๊ายบายเอ้ยจะโดนกินแล้ว ขอบคุณค่ะ